น้องแซมมีหน้ายาวสีดำเข้ามาบ้างไหมคะ ตอนนี้ยังไม่มีเลยค่ะพี่แต่ว่าหนูขออนุญาตแนะนำเป็นคันนี้นะ สภาพดีราคาถูกคันนี้มีคันเดียว เดี๋ยวให้ดูภายในตัวรถกันเลยตัวนี้จะเป็นตัว Hiace หน้ายาวเครื่องดีเซล สองจุดแปด นะคะ ให้ดูสภาพด้านในก่อนเข้ามาคือกลิ่นใหม่ตีเข้าจมูกมาเลยพลาสติกที่หุ้มมานะคะ ยังไม่ได้แกะออกเลยแล้วพวงมาลัยพวงมาลัยไม่มันวาวด้วยนะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยแตกรายงานเลยแล้วเดี๋ยวไปดูภายในตู้กันเลย ให้ดูภายในตู้ก่อนเฮ้ยเจอเซอร์ไพรส์มีเบาะแถมให้ด้วยคู่หน้า อันนี้คือเซอร์ไพรส์มากนะ เพราะโดยปกติมันจะเป็นทึบล้วนไปเลยใช่ปะอันนี้คือมีเบาะมาให้แล้วก็ในส่วนของแผ่นกั้นกลางอ่ะ ถ้าไม่ได้ใช้อ่ะเราออกให้ และใครที่อยากได้ไปทำรถบ้านรถวิ่งงานอยากเจาะกระจกเพิ่ม มี service เจาะกระจกให้ขอแค่แจ้ง บอกมาจัดการให้ได้หมดนะคะ ตัวนี้คือสภาพดีสภาพโอเคและที่สำคัญราคารู้ไหมเซอร์ไพรส์กว่าเบาะอีก ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ บอกก่อนว่าราคานี้ในตลาดยังไงก็ไม่เจอ และที่สำคัญแอบกระซิบนะ เร็วๆนี้จะมีเลขไมล์หลักหมื่นเข้ามา อยากได้ไม่ควรพลาดติดต่อได้เลยที่กฤษฎากู๊ดค่ะ